Roithai Idea.
สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผมฮาร์ทสุทธิพงษ์ทัศน์พิทักษ์กุลกับ Roithai Idea อีกเช่นเคยนะครับวันนี้ภารกิจหลักของเราก็คือลาก่อนคอเลสเตอรอลนะฮะกับไอเดียเก๋ๆจากรอยไทยนะฮะผลิตภัณฑ์คู่ครัว ก่อนอื่นเลยนะครับเรามาทำ dressing กันก่อนนะฮะโดยใช้นี่ครับ Dijon mustard นะฮะมัสตาร์ดชั้นดีจากฝรั่งเศสประมาณหนึ่งช้อนชานะครับจากนั้นใช้รอยไทยน้ำแกงพะแนงนะครับเนี่ยประมาณนี้นะครับเอาละฮะคนให้เข้ากัน อย่างนี้ครับ นะฮะจากนั้นใส่น้ำมันมะกอกกะๆคร่าวๆนะฮะโดยประมาณเอาละครับตีให้เข้ากันนะครับ เอาละครับ จากนั้นก็ปรุงรสชาติสักเล็กน้อยนะครับด้วย a pinch of salt นะฮะหรือเกลือสักนิดนึงนะฮะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ rocket นะฮะหรือผัก rocket ของเรานะครับคลุกเคล้าให้เข้ากันนะฮะขั้นตอนต่อไปก็คือจัดจานให้ดูน่ารับประทานครับพยายามวางสลัด ให้ดูพูนสูงน่ารับประทานนะครับ Parma ham นะฮะเป็นแฮมที่มีรสเค็ม lean in fat มีมีไขมันติดเล็กน้อยนะครับแต่ไม่มากนะฮะเหมาะที่จะเป็นอาหารเพื่อสุขภาพ ใบมะกรูดนะฮะ แต่งแต้มสีแดงสักเล็กน้อยนะครับของพริกแดงครับ Presto เป็นอันเรียบร้อยครับ Prosciutto Rocket Salad พะแนง dressing จากรอยไทยไอเดียครับ มีรอยไทยอยู่ใกล้ตัวสามารถอร่อยได้ทุกที่ทุกเวลาและทุกเมื่อครับวันนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับพบกันใหม่ครั้งหน้ากับรอยไทยไอเดียและเมนูเด็ดๆสวัสดีครับ
Ampolfood.